สวัสดีครับ ผม Siriphot-Service ครับ วันนี้มา service ตัว แอร์ ไดกิ้น นะครับ อินเวอร์เตอร์ นะอาการ L ห้า ครับผม ก็เปิด test นะครับ อันนี้เพิ่ง run ในช่วงของ step แรกนะฮะ มาดู ครับ สักครู่ครับ ตอนนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับ ด้านในวัดอุณหภูมิยังได้ ไม่เย็นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องถอดแผงวงจรออกมาเช็คครับ ตอนนี้เราก็ถอดแผงออกมาแล้วนะครับ แผงอันนี้ มีการแก้ไขมาแล้วบางส่วนนะครับ นี่นะครับ C ยี่สิบ ไมโครนะครับ เสื่อมค่านะครับ วัดเหลือแค่ แปดจุดเจ็ด ไมโครเท่านั้นเอง แล้วก็ซิลิโคนแห้ง การระบายความร้อนไม่ดีนะที่เป็นสาเหตุให้ตัว C ตัวนี้เสื่อมได้ง่าย อันนี้นะครับ C ยี่สิบ ไมโครนะครับ ของไดกิ้นเดิม อันนี้เราเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ จะตัวจะใหญ่กว่ากันเยอะ ทุกครั้งที่เรา ทำการซ่อมแผงนะฮะ เราต้องลงซิลิโคนใหม่เสมอ เพื่อความชัวร์ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะฮะ ไฟเขียว กระพริบนะครับ ปกติ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเปิด on ดูนะครับ นะครับ บอร์ดก็ ไฟกระพริบปกตินะฮะ ดู ตอนนี้ก็ พัดลม on แล้วนะฮะ มีเสียงจี๊ดนะครับความถี่ จะลองดู speed นะครับ โอเคไดกิ้นรุ่นนี้นะครับ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะฮะ กำลัง run อยู่นะครับ เริ่มขึ้น step ที่สอง ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา step ที่สามแล้วนะฮะ นะครับ เครื่องก็ยังปกติอยู่ อ่า โอเค ถือว่าผ่านนะครับ ระบบตัวนี้ ที่เราซ่อมมาก็คือ C เสียเหมือนเดิมครับ